สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมกลับมาแล้วครับ มื้อนี้นะครับลุงต๋อมจะพามาเพาะผักสลัดครับว่าเฮ็ดจังไดจะให้มันเกิดได้ประมาณ 99% พุ่นละเนื่องจากว่าลุงต๋อมเคยเพาะแล้วมันบ่ได้ผลครับกลายเป็นถั่วงอกแล้วก็หักกลางต้นเลย แล้วอยากปลูกครับเพราะว่าผักสลัดมันกินได้หลายๆเมนูหลายๆอย่างนะครับเอาไปกินกับยำไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ที่นี่ถ้าจะไปซื้อแบบกระถางมูที่เขาเจ้าเพาะไว้ครับถาดแบบนี้ครับ ประมาณ 250-300 บาทเขาจังเสียวมา ปลูกได้ลุงต๋อมก็เลยคิดว่าเขาซื้อซองหนึ่งเนี่ยนะครับ25 บาทแล้วมีประมาณ500เมล็ดเอามาปลูกอุปกรณ์มีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สิ่งที่ต้องมีเลยนะครับสำคัญก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ครับเลือกเมล็ดพันธุ์ผักสลัดที่ ยังบ่ทันข้ามปีนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์งอกเขาก็จะสูงครับอย่างเช่นที่ลุงต๋อมซื้อมาจากไร่คุณพ่อที่ไปเรียนกับท่านอาจารย์ดร.สุภชัยเนี่ยนะครับ ซองหนึ่ง25 บาทประมาณ500เมล็ดแล้วมีเดียที่ใส่ในการเพาะครั้งนี้ก็คือพีชมอสนะครับ พีชมอสเนี่ยเขาจะสะสมธาตุอาหารมาหลายๆทับถมกันมาจากซากพืชซากสัตว์หลายๆปีนะครับซึ่งเขาจะมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยราคากับบ่แพงปานใดนะครับเพื่อนๆหาซื้อได้บ่แนะนำดินที่เขาจะผสมหลอกขายที่เป็นแบบว่า6ถุงร้อย7ถุงร้อยนะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ใส่ก็คือกระถางง่ายๆกระถาง ปลูกต้นไม้เก่าปลูกดอกไม้เก่าเฮาเนี่ยนะครับขนาด8นิ้วพร้อมกับรองก้นด้วยขุยมะพร้าวนะครับให้เขาอมน้ำให้เขาชุ่มน้ำเก็บความชุ่มชื้นไว้แล้วก็บ่ให้พีชมอสเฮาไหลลงไปตรงที่ก้นของกระถางครับรองก้นไว้แบบนี้เลย จากนั้นนะครับก็คือเอาไป ใส่น้ำก่อนนะครับไปจุ่มน้ำหรือไปแช่น้ำให้เขาเก็บกักความชื้นไว้เต็มที่เลยนะครับ โรยด้วยพีชมอสนะครับพีชมอสนี่ที่ได้มามันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นความชื้นประมาณ 60% กำเบิงแล้วมันเป็นก้อนครับจะบ่แตกออกเป็นผงนะครับก็คือเขามีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวแล้วส่วนหนึ่งแบบนี้ครับ เอาลงไว้ในกระถางที่เฮารองด้วยขุยมะพร้าวแล้วนะครับกาบมะพร้าวแล้ว ใส่ลงไปแบบนี้เลยบ่ได้กดแล้วก็บ่ได้อัดอีหยังนะครับก็คือแค่เทพีชมอสมีเดียที่เฮาใส่ปลูกเนี่ยลงไปแล้วก็บ่ต้องเทเต็มนะครับจงไว้จักประมาณ ข้อมือกว่าๆเนี่ยครับผมเกือบ2ข้อมือนี่แหละจงไว้เพื่อให้ต้นเขางอกขึ้นมาแล้วอยู่ในบริเวณกระถางได้ครับ เมล็ด ผักสลัดครับโรยลงไปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับบ่ต้องไปกรีดร่องบ่ต้องไปกดหรือว่าบ่ต้องไป ฝังลงลึกแบบใดทั้งสิ้นนะครับลุงต๋อมจะโรยง่ายๆแบบนี้เลย แล้วฉีดให้ความชื้นอีกครั้งหนึ่งด้วยฟอกจี้แบบนี้นะครับ หรือถ้ามีบัวรดน้ำแบบละเอียดก็ใส่แบบนั้นก็ได้นะครับลดลงไปแล้วปิดด้วยกระดาษหรือพลาสติกคลุมไว้ก่อนนะครับหมอกไว้จัก1คืนหมักไว้1คืนก่อน ทับด้วยของหนักๆบ่ให้มันปลิวนะครับ จากนั้นครับมือต่อมาเอาออกตากแดดเลยครับลุงต๋อมบ่ได้เก็บไว้โดนนะครับในร่มเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นถั่วงอกหรือยืดจะหักต้นมันจะหักครับ วันที่2ที่3ผ่านไปจะได้ต้นค่อยๆงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เอาไว้กลางแดดจังซี่นะครับ ช่วงเช้ารับแดดเต็มที่จากช่วงบ่ายๆผมเอาไว้ใต้ชายคานะครับข้างๆชายคามันก็จะร่มในช่วงบ่ายที่แดดร้อนจัดฉะนั้นเขาจะรับแดดช่วงเช้านี่เต็มที่ต้นก็จะงอกงามแบบนี้นะครับ สวยเลยครับเป็นพีชมอสแล้วก็บ่แห้งแต่อย่าลืมรดน้ำนะครับ เช้าเย็นรดน้ำให้กับพีชมอสเราด้วย จากนั้นเขาครบอาทิตย์นะครับก็พร้อมที่จะปลูกแล้วล่ะต้นจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ที่ลุงต๋อมเพาะไว้ ภาชนะที่จะย้ายลงมาปลูกครับเป็นถาดพลาสติกเป็นหลุมเพาะกล้าแบบนี้นะครับก็เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วก็อันนี้ก็คือต้นกล้าที่เราเพาะไว้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับนำมีเดียก็คือพีชมอสเนี่ยครับโรยลงไปในถาดของเราเลย แล้วก็ปาดให้มันเรียบนะครับ ให้มันสวยงามจักหน่อยบ่แม่นเป็นกองเป็นกองเอาเนาะไอ้แหยะจังซี่นะครับก็ใส่ไม้ใส่อีหยังเกลี่ยก็ได้นะครับ หรือเอามือเฮาเกลี่ยหรือไผมีท่อ PVC ที่หักที่ขาดเป็นท่อนก็เอามาเกลี่ยเอามาปาดก็ได้นะครับ โดยที่บ่ต้องไปกดมีเดียให้มันแน่นอีหยังนะครับโรยแบบนี้แหละสบายๆเลยครับ
สำหรับวิธีถอนต้นกล้านะครับเราจะจับตรงใบจะบ่จับตรงลำต้นนะครับแล้วค่อยๆจับแล้วก็ถอนขึ้นมาเลยครับหรือจะใส่ไม้ลงไปเคลียร์ไปกดออกมาก็ได้จะได้รากออกมาแบบนี้นะครับได้แบบนี้เลยเดี๋ยวนะครับขอชัดๆกันก็จะเป็นรากเขาแบบนี้แหละเราเอาคอยไปลงครับก็เอาไม้จิ้มลงไปเป็นรูนะครับจิ้มลงไปเป็นรูเลยแล้วก็จังย่อนรากลงไปครับหย่อนรากลงไปเอาไม้กดลงแล้วก็ปิดด้วยดินนะครับด้วยดินปลูกมีเดียของเฮาที่เป็นพีชมอสประมาณนี้นะครับบ่ได้เฮ็ดให้มันเลิกแล้วก็บ่ได้กดแน่นนะครับเดี๋ยวเฮาจังใส่ฟอกกี้ฉีดน้ำให้เขา
ก็ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกษตรยามมื้อแลงหลังเลิกงานครับอากาศก็บ่ได้ร้อนเพราะว่าบ่มีแดด <laughs> ผู้ใดที่อยากเฮ็ดการเกษตรนะครับที่แบบมีงานประจำอยู่ก็หาเวลาแบบลุงต๋อมก็ได้นะครับมาเฮ็ดตอนแลงๆเลิกงานครับอากาศเย็นๆกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยก็จั่งค่อยมาเฮ็ดก็ได้นะครับมื้อนี้ลองปลูกผักสลัดเบิ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าแต่ก่อนนี่เพาะแล้วงอกเป็นต้นยืดหมดเลยครับเพราะว่าบ่เอามารับแสงตอนนี้เห็นต้นกล้าขึ้นมาแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับผม
ปรากฏว่าการให้น้ำเข้าไปจักหน่อยครับ ให้พีชมอสที่เราเพาะกล้านี่ชุ่มอยู่ มันจะช่วยให้เราถอนต้นกล้าได้ง่ายขึ้นครับ จับที่ใบแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นได้เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ จับที่ใบ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย หรือว่าถ้ามันบ่ได้อีหลี ก็จั่งใช้พวกไอ้ไม้จิ้มเราอะครับ จิ้มลงไป แล้วค่อยดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้นเขาก็จะบ่ช้ำ เพราะว่าเราจับที่ใบเขาครับ ต้นบ่ช้ำ แล้วก็ค่อยแยกออกไปปลูกทีละหลุมทีละหลุมครับ เจาะเป็นหลุมเป็นหลุมไว้แล้วก็วาง จะใส่ไม้จิ้มลงไปที่มีเดียที่เราปลูกนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาจั่งซี้ก็ได้ แล้วก็จะค่อยๆดึงนะครับ ก็จะซอยได้ ถ้ากรณีที่มันแน่นอีหลีนะครับ รากเขาติดแบบนี้ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะเฮ็ดได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือถอนต้นกล้ามาแล้วก็เอามา วางแบบนี้เลยนะครับ วางเอียงไว้กับตำแหน่งหลุมเนี่ย เราก็ค่อยเอา ไม้จิ้มครับ ไม้ตะเกียบก็ได้ หรือไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้นะครับ ค่อยๆกดรากเขาลง แล้วก็กลบด้วยพีชมอสที่เราใส่เป็นมีเดียในการปลูกครับ แบบนี้ อันนี้รวดเร็วดีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ ลงในถาดเพาะเรียบร้อย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็สิออกไปตากแดดครับ ให้เขารับแสงแดดเลย ผักสลัดนี่มักแสงแดดอยู่ ให้น้ำมันจักหน่อย เดี๋ยวเอาสเปรย์ฉีดพ่นนะครับ บ่ได้รดแฮงนะครับ พ่นให้มีเดียมันชุ่ม ให้มันจับกับรากเขาพอดีครับผม
เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยก็เอามาตากแดดในยามมื้อเช้านะครับ ให้แสงแดดประมาณ 50% เอาสแลนมุงไว้ ลุงต๋อมใส่ซุ่มงุ้มไว้พร้อม เพราะว่าย้านไก่มากินครับ <laughs> ก็ คงจะรอลุ้นนะครับ อีกจัก 15 มื้อ เดี๋ยวลุงต๋อมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเป็นจั่งใดแน่ ผักนี่จะสวยงามส่ำใด เฮาจะพร้อมเอาไปลงแปลงปลูกได้แล้วไปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ต้นเขาเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมากว่านี้จักหน่อยนะครับ แข็งแรงแล้วเดี๋ยวเอาไปลงแปลงปลูกกันครับ มื้อนี้นะครับ คงต้องลาไปแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจครับ กะถ้ามีเทคนิคดีๆ เพื่อนๆแนะนำลุงต๋อมเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ในการปลูกผักอีหลี ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับ ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ลุงต๋อมลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ